ความผิดหวังคือเชื้อเพลิง ทุกคนครับ เคยไหมครับ ความรู้สึกที่เหมือนโลกทั้งใบมันพังทลายลงมาตรงหน้า ความรู้สึกที่เหมือนหัวใจมันหล่นวูบไปอยู่ตะตุ่ม ความรู้สึกที่ทุกอย่างที่เคยเชื่อมั่น มันกลับกลายเป็นความว่างเปล่า ความรู้สึกที่ชื่อว่า ความผิดหวัง ใช่ครับ ผมเข้าใจดีเลย ความรู้สึกนี้มันหนักหน่วงแค่ไหน มันเจ็บปวด มันหม่นหมอง มันทำให้เราหมดกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อ แต่ถ้าผมจะบอกว่า สิ่งที่เราเกลียดนักเกลียดหนา สิ่งที่เราอยากจะวิ่งหนีมันให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งนั้นแหละครับ คือเชื้อเพลิงที่ดีที่สุด ที่จะพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง มันฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนคนบ้าพูด แต่มันคือความจริงที่ผมได้เรียนรู้มาตลอดชีวิต ความจริงที่ผมได้เห็นจากผู้คนมากมายทั่วโลกที่สามารถเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นความสุขได้ในที่สุด ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราไม่เคยผิดหวัง เราจะรู้ได้ยังไงว่าความสำเร็จมันหอมหวานแค่ไหน ถ้าเราไม่เคยล้ม เราจะรู้ได้ยังไงว่าการยืนหยัดขึ้นมาอีกครั้ง มันทรงพลังแค่ไหน ถ้าเราไม่เคยเจอกับความมืดมิด เราจะรู้ได้ยังไงว่าแสงสว่างมันมีค่ามากแค่ไหน ความผิดหวังมันไม่ใช่บทลงโทษครับ แต่มันคือบทเรียนที่ธรรมชาติมอบให้เรา มันคือการส่งสัญญาณว่า เส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ มันอาจจะยังไม่ใช่เส้นทางที่ใช่ที่สุดนะ สิ่งที่ยึดถืออยู่ มันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะ หรือคุณยังมีศักยภาพซ่อนอยู่ที่คุณยังไม่เคยดึงออกมาใช้นะ แล้วเราจะเปลี่ยนเชื้อเพลิงแห่งความผิดหวังนี้ให้กลายเป็นพลังงานแห่งความสุขได้ยังไง ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ สาม ข้อ ที่ผมใช้และอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนฟังครับ หนึ่ง ยอมรับและทำความเข้าใจความรู้สึก สิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อความผิดหวังมาเยือน คือการหยุดต่อต้านครับ หยุดบอกตัวเองว่า ฉันต้องเข้มแข็ง ฉันต้องไม่ร้องไห้ ฉันต้องไม่รู้สึกแย่ เพราะยิ่งเราพยายามผลักไสความรู้สึกเหล่านี้ออกไป มันก็จะยิ่งเกาะติดเราแน่นขึ้นเท่านั้น ลองปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกถึงมันอย่างเต็มที่ดูบ้าง ไม่ต้องกลัวที่จะร้องไห้ ไม่ต้องอายที่จะบอกคนอื่นว่าเรากำลังรู้สึกแย่ การยอมรับว่าเรากำลังผิดหวังเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด เหมือนกับการที่เราต้องยอมรับว่ารถของเราน้ำมันหมด ก่อนที่เราจะหาทางเติมน้ำมันนั่นแหละครับ ลองนั่งลงเงียบๆคนเดียว หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกยังไงตอนนี้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันผิดหวัง ฉันเรียนรู้อะไรจากความรู้สึกนี้ได้บ้าง การตั้งคำถามแบบนี้จะช่วยให้เราทำความเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นครับ และเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะสามารถหาวิธีจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความผิดหวังมันคือความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตของมนุษย์ทุกคน ไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยผิดหวังเลย และการที่เราได้ยอมรับความรู้สึกนี้ ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอครับ แต่มันแปลว่าเรามีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเข้มแข็งที่แท้จริง ข้อที่สองครับ มองหาโอกาสในความผิดหวัง เมื่อเรายอมรับความรู้สึกได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเปลี่ยนมุมมองครับ มองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ในความผิดหวังนั้น ทุกความผิดหวังมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อทำร้ายเราครับ แต่มันเกิดขึ้นมาเพื่อสอนเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณสมัครงานแล้วไม่ผ่าน คุณอาจจะผิดหวังมาก แต่ลองมองอีกมุมสิครับ มันอาจจะเป็นโอกาสให้คุณได้ทบทวนตัวเองว่า ฉันยังขาดทักษะอะไรไปบ้าง ฉันอยากทำงานที่ตรงกับความสามารถของฉันจริง ๆ หรือเปล่า หรือบริษัทนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับฉันได้นะ หรือถ้าความรักไม่สมหวัง มันอาจจะเป็นโอกาสให้คุณได้เรียนรู้ว่า ความสุขของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครอีกคน ฉันต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน หรือฉันสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีกว่านี้ก็ได้ ทุกความผิดหวังมันมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอครับ หน้าที่ของเราคือเป็นนักสืบที่ตามหาบทเรียนเหล่านั้นให้เจอ แล้วนำมันเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตของเรา ผมอยากให้ทุกคนมองความผิดหวัง เหมือนกับการที่คุณไปยืนอยู่ที่หน้าผา แล้วกำลังจะกระโดดไปอีกฝั่งที่อยู่ไกลลิบตา คุณพยายามกระโดด แต่คุณก็พลาด แล้วตกลงมาที่พื้น ความเจ็บปวดจากการล้ม มันสอนให้คุณรู้ว่า การกระโดดครั้งต่อไป คุณจะต้องก้าวถอยหลังไปตั้งหลักให้ไกลกว่าเดิม ต้องออกแรงให้มากกว่าเดิม และต้องเล็งเป้าหมายให้แม่นยำกว่าเดิม นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ความผิดหวังมอบให้ มันสอนให้เราพัฒนาตัวเอง สอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น และเตรียมพร้อมสำหรับความสำเร็จในครั้งต่อไป ข้อที่สามครับ ลงมือทำอย่างมีความสุข เมื่อเราได้เชื้อเพลิงแล้ว เราต้องลงมือเคลื่อนตัวเองครับ การจมอยู่กับความผิดหวังไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่การใช้พลังงานจากความผิดหวังนั้นมาลงมือทำต่างหาก ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตเรา ลองหาอะไรใหม่ๆทำครับ ทำในสิ่งที่อยากทำมานานแล้ว แต่ไม่มีโอกาส หรือทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อนก็ได้ เช่น ไปเรียนวาดรูป ไปเรียนทำอาหาร ไปเรียนภาษาใหม่ หรือจะไปออกกำลังกายให้เหงื่อออกให้เต็มที่ก็ได้ครับ การที่เราได้ใช้ร่างกาย ได้ใช้สมอง แล้วได้เห็นผลลัพธ์จากการลงมือทำของเรานั้น มันจะช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง และมันจะสร้างความสุขเล็กๆ ให้กับเราได้ในทุกๆวัน สิ่งสำคัญที่สุดครับ อย่ารอให้ความสุขมาหาเรา เราต้องเป็นคนออกไปตามหาความสุข และสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเราเอง ถ้าเรามัวแต่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะมีความสุข เราก็จะไม่มีวันได้มีความสุขเลย เพราะชีวิตมันไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป ความผิดหวัง ความล้มเหลว มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตครับ แล้วมันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการสร้างความสุขที่ยั่งยืน ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่การได้ในสิ่งที่ต้องการเสมอไป แต่ความสุขที่แท้จริงคือความพอใจในสิ่งที่มี และมีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นในทุกๆวัน เราอาจจะยังไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่เราสามารถมีความสุขได้ระหว่างทาง เราสามารถมีความสุขได้กับการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มีความสุขกับการได้เจอผู้คนใหม่ ๆ และมีความสุขกับการที่ได้เห็นตัวเองเติบโตขึ้นทุกๆวัน จำไว้นะครับ